สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวในส่วนของถาดกับไข่อัตโนมัตินะครับ ท่านที่ต้องการจะนำส่วนนี้นะครับ ไป ประกอบตู้นะครับ ประกอบประกอบเป็น ตู้ฟักไข่ เป็นตู้ไม้ หรือว่าตู้ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษ นะครับ ถ้าใส่กับตู้เย็นจะสั่งแบบนี้ก็ได้ เราจะทำให้พิเศษแบบไปเสียบเลยกับตู้เย็น หรือจะเอาไป ใส่กับประกอบกับตู้ไม้นะครับ ตู้ไม้เราก็มีนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย สามชั้นนะครับ ชั้นละหนึ่งถาดถาดละสามสิบ สามสิบกว่าฟองในไข่เป็ดนะครับสามสิบห้าฟองในไข่เป็ด ก็สามสามเก้าร้อยกว่าฟองแบบนี้นะครับ เราจะใช้เป็นระบบโซ่ ระบบโซ่ นะครับ นี่ระบบโซ่ แล้วก็ ระบบเฟืองแบบนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับในในในส่วนของนี้ แต่จริงๆเราจะมีตัว limit switch ให้ ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ทดสอบนะครับ ในในแบบลองดูว่ามันทำงานแบบไหนนะครับ นี่ สมมุติว่าถ้ามันสั่งนะครับ เมื่อกี้นี้มันมีเศษฝุ่นนะครับ เศษฝุ่น ผมเลยเสดิร์ดกับเศษฝุ่นนิดนึง นะครับ มันจะ แบบนี้ นี่คือหลักการทำงานนะครับ จะนิ่มแบบนี้เลย เห็นไหมครับ เนี่ย จะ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 นิ่มแบบนี้นะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะกลับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อาจจะอันตรายหน่อยนะครับ วันนี้เพราะว่าจะเป็น ยังเรายังไม่ได้ต่อปลั๊กให้นะครับ นี่จะนิ่มพอเราตั้งสี่สิบห้าองศาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะไปชนเตะกับ limit switch ใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะเด้งคืน แบบนี้นะครับ ระบบนี้จะเป็นระบบที่นิ่ม นะครับ เหมาะเหมาะ เหมาะ กับการกับไข่ ใช่ไหมครับ ประมาณที่ท่านเห็นนะครับ เสร็จปุ๊บ อีกทีหนึ่งนะครับจะจะเสียบให้ท่านดู บางคนว่ามันจะกลับแบบไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะนิ่ม ในส่วนกับไข่แบบนี้ สั่งทำได้นะครับ เรายินดีสั่งตามที่ลูกค้าต้องการ จะเอาใหญ่ขนาดไหน จะเอากี่ฟองกี่อะไรคุยกันได้นะครับ เราเรามีสินค้า ให้ท่านได้นั่นตลอดนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าจริงๆมันจะมี limit switch ไว้คอยเตะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านประกอบตัวเองได้นะครับ ประกอบตัวเองได้ มีแบบมีอะไรอยู่ใน YouTube เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่สิ่งเดียวที่ท่านยังทำไม่ได้คือในส่วนของระบบ กับไข่อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่มันตกรางเพราะว่าเรายังไม่ได้ล็อก ทำอะไรให้มันแบบจริงจังนี่คือทดสอบให้ดูนะครับ เป็นระบบ กับไข่อัตโนมัตินั่นเอง อันนี้สามารถเอาไปใช้ร่วมกับ timer หรือตัวควบคุม อุณหภูมิอัตโนมัติ เอ็ก เอ็ม สิบแปด ดี อะไรต่างๆ ทั้งมินิทั้งได้นะครับ ที่มีการสั่งให้กับไข่ สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สาม สี่ เก้า หนึ่ง เก้า และติดตามที่ทางช่อง YouTube นะครับ อยากได้แบบนี้ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ดูความแข็งแรงนะครับ มันมี แบบนี้นะครับ ใช้มอเตอร์ตัวใหญ่สามารถรองรับไข่ได้แบบ โหนี่ดูดิ ขนาดกดงี้ มันยังไม่อยากจะเคลื่อนเลย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค